วิธีการเชื่อมต่อกล้องรุ่นนี้เข้ากับแอปพลิเคชัน Wiodo ค่ะ มีทั้งหมด สอง วิธีนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ นำอะแดปเตอร์ที่มีให้ในกล่องเสียบเข้ากับตัวกล้องได้เลยนะคะ หลังจากตัวกล้องรีเซ็ตแล้วให้ทำการกดรีเซ็ตอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อกล้องนะคะ
การเริ่มต้นอุปกรณ์
ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ด้านล่างตัวกล้องค่ะ ใช้เข็มหรืออุปกรณ์แกะออกมาได้เลยนะคะ ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ตรงนี้ค่ะ กดค้างไว้ ห้า วิค่ะ ห้าถึงสิบ วิได้เลยนะคะ
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
กดค้างไว้ก่อนค่ะ
รีเซ็ตสำเร็จโปรดรอสักครู่
ให้กล้องหมุนรีเซ็ตสักครู่นะคะ หลังจากกล้องรีเซ็ตเรียบร้อยเข้าที่ตัวแอปได้เลยค่ะ
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
วิธีแรกจะเป็นวิธีสแกน คิว อาร์ Code นะคะ คิว อาร์ Code จะอยู่ด้านล่างตัวกล้องค่ะ นำมือถือสแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวกล้องได้เลยนะคะ สแกนอุปกรณ์ค่ะ กดยืนยันค่ะ เลือกเขตเวลาค่ะ กดถัดไป ชื่อ Wi-Fi สองจุดสี่จีค่ะ
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ใส่รหัส Wi-Fi ถูกต้องนะคะ กดถัดไปได้เลยค่ะ จะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้ สแกนไปที่ตัวกล้องได้เลยนะคะ
อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโปรดรอสักครู่
ถ้ามีเสียงแบบนี้คือเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ ลูกค้ากดได้ยินเสียงได้เลยค่ะ กล้องจะเชื่อมต่อเข้ากับแอปนะคะ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ เชื่อมต่อสำเร็จยินดีรับใช้
เชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ วิธีการเชื่อมต่อกล้องเข้ากับตัวแอป Wiodo นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เสียบปลั๊กเข้ากับตัวกล้องก่อนนะคะ รอกล้องรีเซ็ตสักครู่ค่ะ ในการเสียบใช้งานครั้งแรก หลังจากที่ตัวกล้องหมุนรีเซ็ตแล้วก่อนจะทำการเชื่อมต่อให้กดรีเซ็ตอีกหนึ่งครั้งนะคะ
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ด้านล่างตัวกล้องค่ะ กดค้างไว้ได้เลยนะคะ ห้าถึงสิบ วิก่อนเชื่อมต่อต้องกดใหม่ทุกครั้งค่ะ
รีเซ็ตสำเร็จโปรดรอสักครู่
ตัวกล้องรีเซ็ตเรียบร้อยนะคะ พร้อมเชื่อมต่อ
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
วิธีนี้เป็นวิธีการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ค่ะ กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะคะ
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกนโค้ด คิว อาร์ บนตัวเครื่องไม่พบรหัส
กดไม่พบรหัสคิว
คิวอาร์คลิก
อาร์ Code ค่ะ เชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ Wi-Fi นะคะ กด Hotspot เอ พี ค่ะ
กรุณาเปิดกล้องและเพิ่มหลังจากได้ยินเสียงบีบของอุปกรณ์ หรือ
กด
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จ
ไฟแสดง
ยืนยันได้เลยค่ะ
สมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
เลือกเขตเวลาค่ะ กดถัดไป
กรุณากรอกรหัสผ่าน Wi-Fi
ตรวจสอบชื่อ Wi-Fi ค่ะ รหัส Wi-Fi สองจุดสี่ จี ให้ถูกต้องนะคะ ตัวแอปจะบอกให้เราไปที่หน้า Wi-Fi ค่ะ กดไปที่การตั้งค่า Wi-Fi ได้เลยนะคะ พอมาที่หน้า Wi-Fi เราจะเห็นชื่อแอป
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
คือชื่อของอุปกรณ์กล้องนะคะจะขึ้นต้นด้วยชื่อแอปค่ะ Wiodo ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ตัวตัว Wi-Fi ขึ้นติ๊กถูกคือสำเร็จนะคะ กลับไปที่แอปได้เลยค่ะ
อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโปรดรอสักครู่
กล้องจะเชื่อมต่อเข้ากับตัวแอปเรียบร้อยค่ะ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ
เชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยค่ะ